ลิงสามตัวนี้นะคะ เราได้เลี้ยง คืออะไรอ่ะ มันโตอ่ะ ความผูกพันมันมีอยู่ คืออยู่ในใจอ่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เราก็มีการ พบ โนบิตะนะครับ แล้วก็ชิซุกะนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาส่งของกลาง เราก็ยึดเป็นของกลางไว้นะครับ แล้วก็นำมาเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็รอจนกว่าคดีถึงที่สุดตามกระบวนการตามกฎหมาย ก็ไบอันก็เช่นกันนะครับ ในปี หกสอง นะครับ ซึ่งตรงนี้ ชิซุกะกับโนบิตะเนี่ยก็อายุประมาณ ห้า ปี ไบอันก็อายุประมาณ เจ็ด ปีครับ
เรารับช่วงมาเลี้ยงประมาณอยู่หกปี แต่ทีนี้คือเราผูกพันตรงที่ว่า หนึ่งเราเลี้ยงเขาเหมือนเหมือนลูก คือได้คุยได้สัมผัส มากกว่า มีเวลาคุยกัน ถึงเวลาเราดื้อเราก็เอ็ดเอ็ดเขาก็ฟัง มันก็เลยเกิดความผูกพันกัน ก็อันนี้คือเป็นชุดสุดท้ายที่เลี้ยง ที่เลี้ยงไว้ค่ะ แล้วก็ส่งคืน อ่าที่สุดคือโนบิตะ ตัวกลางเนี่ยค่ะแล้วเขาเป็นคนที่เป็นตัวที่ห่วงน้องมากที่สุด เป็นคนที่จะไม่ปล่อยน้องจะกอดอยู่ตลอด แล้วตัวที่มาด้านหลังสุดคือไบอัน ไบอันนั่นก็คือเป็นเด็กที่จะไม่ยุ่งกับใคร จะสันโดษ แต่ถึงเวลาได้กินปุ๊บ เขาจะต้องได้กิน ผิดผิดเวลาไม่ได้ ชอบขนมแบบพอนอย่างเงี้ย ของหวานๆ แบบขนมปังมั่งอะไรเงี้ยค่ะ ที่เราซื้อนอกเหนือจากที่ว่า ทางหน่วยจัดไปให้ เราจะซื้อมาเสริมให้เขาตลอด ความใกล้ชิดกับชิซุกะเนี่ย มากที่สุด เป็นอะไรที่อ้อนเนี่ยเราอุ้มง่าย เขาออกมาคืออุ้มง่าย แต่ว่าไม่ได้นานมากนัก เพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสเขาเกือบทุกครั้ง ถามว่าความผูกพันก็เหมือนเราเลี้ยงเด็กสักคนหนึ่ง ที่เราใกล้ชิดเอ็ด เอ็ดได้ คุยได้ แล้วเหมือนอะไร เขาก็รับรู้ว่า เรารักเขา มันก็เลยมีความผูกพันต่อกัน
อุรังอุตังเนี่ยเป็นสัตว์ไซเตสในบัญชีหนึ่ง แล้วก็อุรังอุตังก็เป็นสัตว์ คุ้มครองของประเทศอินโดนีเซีย สหรัฐอินโดนีเซีย แล้วก็ก็มีประเทศเดียวในโลกด้วยนะครับ ก็ก็มีแค่สองสายพันธุ์ก็คือบอร์เนียวและสุมาตรา ดังนั้นเป็นข้อตกลงที่ทุกๆประเทศจะต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันเมื่อมีการลักลอบ มีการค้านำข้ามผ่านแดนแล้วเนี่ย ประเทศปลายทางจะต้องส่งกลับไปที่ประเทศต้นทาง เราก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ เราส่งครั้งนี้เป็นน่าจะเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ ที่จะส่งอุรังอุตังทั้งหมดรวมแล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ด ตัวด้วยกัน
กลับบ้านแล้วนะ โชคดีนะคะ นะลูก ดื้อไหม โชคดีนะ เจี๊ยบ เจี๊ยบ มาโอ้ นี่